กับสายฝนชีช้าง ปรากฏตัวด้วยกันในละครพรหมลิขิตเมื่อไหร่สองพี่น้องคุณหลวงและเจ้าฟ้าพรก็ได้รับเสียงชื่นชมจากอเจ้าทั้งหลายเมื่อนั้นนะคะ เรื่องนี้ต้องขยี้เด่นคุณถึงความประทับใจในการรับบทเจ้าฟ้าพรเข้าฉากกับเกรทวรินทรหนุ่มเด่นคุณบอกว่า ตั้งใจกับบทนี้สุดๆเลยละค่ะ
เข้ากับพี่เกรท เป็นฉากที่พี่เกรทถามลองใจ เรา แล้วเราก็ตอบในเรื่อง พี่เกรทถามลองใจเราแล้วเราก็ตอบ เรื่องเกี่ยวกับบัลลังก์นี่แหละครับ แต่วันนั้นผมเล่นไม่ได้ แต่มันจะมีเทคนึง ที่ผมเหมือนแบบอยู่ดีๆมันปล่อยทุกๆอย่าง ปล่อยแล้วนะ ทุกอย่างคือความรู้สึกจริง ตั้งมั่นและซื่อและเชื่อทุกอย่าง และผมพูดออกมาด้วยความแบบ ใจจริงนะตอนนั้นด้วยความจริงใจมากๆและรู้สึกว่าฉากนั้นเป็นการเล่นที่จริงใจมากๆเลยพี่เกกับผมคุยกันได้ทั้งวัน มีอะไรคุยกันได้แนะนำกันตลอดเวลาครับ แทบจะเหมือนพี่น้องกันจริงๆไปละ ใช่ครับคุยกันเยอะผมกับพี่เกตเพราะว่าเรื่องที่เราชอบอ่ะจะแอบเป็นเรื่องเดียวกันอยู่บ้างบางเรื่องอะไร รู้สึกว่าจะต้องทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ในช่วงเวลาหนึ่งช่วงเวลานั้น เพราะว่าละครเรื่องนี้ เป็นละครที่โด่งดังมากๆโด่งดังไปถึงระดับ ประเทศระดับโลกอะไรเงี้ยครับเราก็คิดว่าเราอยากจะ ทำของเราออกมาให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้
เรื่องการแสดงต้องให้เขานะคะ เวลาเห็นเจ้าฟ้าพรในละคร ลืมตัวจริงเด่นคุณไปเลยละค่ะ เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง